สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์ The Three Touch นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็น Coffee Table นะครับเอาวางไว้ที่สวนได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ไปตกแต่งตามจุดต่างๆของบ้านก็ได้นะครับตัวนี้มีจุดเด่นยังไงนะครับตัวนี้เป็น Inspiration นะครับมาจากงานตกแต่งบนพื้นผิวของของโต๊ะนะครับบน top นั่นเองนะครับเป็นการใช้ หลักของการ upcycling นะครับก็คือการเอากระเบื้องนะครับที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วนะครับเป็นกระเบื้องที่ แตกหรือหรือในกระบวนการผลิตนะครับมารีไซเคิลมา reuse ใหม่นะครับก็เขาก็จะเรียกว่าการ upcycling เองนะครับโต๊ะตัวนี้มีดีอย่างไรบ้างนะครับมาดูนะครับลักษณะของโต๊ะนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับความสูงนะครับจะอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับแล้วก็ขาของเขาเนี่ยจะเป็นขาเหล็กนะครับพ่นด้วยสี powder coat นะครับซึ่งจะเป็นการเคลือบเหล็กไม่ให้เกิดสนิมง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโต๊ะตัวนี้จะมีความคงทนและแข็งแรงนะครับด้วยความที่พื้นของเขาเนี่ยจะมีการกากบาทนะครับแล้วก็มีคานอยู่ข้างล่างนะครับจะทำให้โต๊ะตัวนี้มีความแข็งแรงนะครับถ้ายังไงสามารถมาดูได้นะครับที่สำนักงานเสรีไทยและที่ท่าน้ำนนท์นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ